ผมชื่อปุณ ผมหล่อ ผมรวย ลูกชายคนเดียวของอภิมหาเศรษฐี และนี่คือร้านเบเกอรี่ของผม
วันนี้มี crème brûlée มาการองและ financier
ทำไมผมถึงอยากเปิดร้านเบเกอรี่น่ะเหรอ เพราะร้านเบเกอรี่มักจะมีแต่ลูกค้าผู้หญิงไงครับ
ได้ข่าวว่าคุณเป็นเทพขนมหวานเหรอไรที่ว่าเทพเนี่ย เทพขนาดไหน
และนี่คือเวีย เชฟของผม เขาคือเทพแห่งขนมหวาน ผู้เชี่ยวชาญการทำขนมเพื่อผู้หญิง แต่ตัวเองกลับไม่ชอบผู้หญิง
จริงๆบอสเนี่ยสเปคผมเลยนะ
ไอ้กระทิง นักมวยดาวรุ่งที่ขึ้นชกไม่ได้อีกตลอดกาล เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะมันเป็นนักมวย แต่มันดันคลั่งขนมหวาน
เชฟครับ รับผมเป็นศิษย์ด้วยนะครับ นะ
ไม่รับเว้ย
ไม่รับแล้วติดประกาศทำไมวะไอ้ลุง
เฮ้ยแยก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 
ที่ผมรับมันไว้ เพราะมันเป็นตัวดึงดูดสาวๆ
เชิญข้างในก่อนนะครับ
ส่วนคนสุดท้าย พี่ภูบอดี้การ์ดส่วนตัวของผมตามติดผมไม่ห่าง
ไปน้อย
แต่ผมว่าพี่เขาควรเลิกเป็นบอดี้การ์ด
พี่ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้าน
ฮะ เอามานี่เลยมานี่เลย
ร้านของผมก็จะประมาณนี้แหละครับ ร้านขนมที่ใครได้กินก็มีแต่ความสุข กินแล้วก็จะหลงรัก
อันนี้พี่ไม่คิดเงินนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ทุกที่ก็ล้วนมีความลับ
คุณไม่กินขนมหวาน แล้วคุณมาเปิดร้านขนมทำไม
และล่าสุดนะคะ ได้เกิดเหตุเด็กหายตัวไปอีกรายแล้วค่ะ หลังจากที่ได้เข้ามาทานขนมที่ร้านแห่งนี้ และนี่ก็ไม่ใช่เหยื่อรายแรกที่หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากที่ได้เข้ามาใช้บริการที่ร้านนี้ค่ะ แต่ที่สุดท้ายก่อนที่เด็กๆหายตัวไปก็คือที่นี่นะคะ
แต่พวกผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
ของที่สั่งไป ผมเอาไปส่งให้หมดแล้ว
เชฟของเราปรุงขนมอย่างพิถีพิถันที่สุด
ไม่มีใครไม่ติดใจขนมของร้านเรา
ว่าไม่มีใครหน้าไหนที่ไม่ติดใจขนมฝีมือผม
รับอะไรดีครับ
ขออีกคำหนึ่งจะงกอะไรอ่ะขอกินบ้าง
ขอก่อน
ขอกินนิดเดียวเองขอกินนิดเดียวจะงกอะไรอ่ะ
เฮ้ย ถ้าผมชอบใครอะแค่มองตา คนคนนั้นก็จะกินไม่กิน ไม่ได้หมายถึงครีม
นายน้อยกับท่านเทพขนมหวานเนี่ยเป็นคู่รักกันเลยนะครับ
เหมือนตรงไหนวะพี่
ความหวานในใจฉันมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม
ร้านเบเกอรี่ที่ผู้ชายหวานยิ่งกว่าเค้ก
ฉันที